วันสุนทรภู่ กวีเอก ภู่ ผู้ธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ภาพ หุ่นขี้ผึ้งสุนทรภู่ที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยจังหวัดนครปฐม วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันสำคัญวันหนึ่ง วันสุนทรภู่ ซึ่งเราจะไม่พูดถึงบุคคลสำคัญคนนี้ไม่ได้เลย สุนทรภู่กวีสี่แผ่นดินเกิดวันที่ 26 มิถุนายน 2329 หลังจากสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ได้ 4 ปีที่บริเวณวังหลังฝั่งธนบุรีย่านบางกอกน้อย สมัยเด็กๆเรียนหนังสืออยู่ที่วัดศรีสุดาราม แต่เดิมเรียกว่าวัดชีปะขาว เมื่อวัยเพียง 20 ปีได้แต่งนิทานคำกลอนเรื่องแรกคือโคบุตรต่อมาไม่นานก็แต่งนิราศเมืองแกลง จนมีชื่อเสียงเป็นที่เล่าลือกันไปทั่ว ด้วยความสามารถของสุนทรภู่ทำให้ท่านได้โอกาสในทำงานและเจริญก้าวหน้าในการงาน คือในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สองท่านได้ดำรงตำแหน่งเป็นขุนสุนทรโวหารและเมื่อสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ได้เลื่อนขึ้นเป็นพระสุนทรโวหาร ภู่ สุนทรภู่เป็นผู้มีฝีมือในการประพันธ์ที่มีความแพรวพราวลื่นไหลดุจสายน้ำ ซึ่งทำให้สุนทรภู่ได้ชื่อว่าเป็นกวีที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งของไทย และถือเป็นคนไทยที่เป็นสามัญชนคนแรกที่ได้รับเกียรติจากยูเนสโกให้เป็นบุคคลผู้มีผลงานดีเด่นด้านศิลปวัฒนธรรม เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2529 ซึ่งเป็นวันครบรอบ 200 ปีชาตกาลของสุนทรภู่ ภาพ หุ่นขี้ผึ้งสุนทรภู่ที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยจังหวัดนครปฐม แม้หลายคนอาจเข้าใจว่าสุนทรภู่เป็นสามัญชนคนธรรมดาแต่ในความจริงท่านเกิดในตระกูลขุนนางและได้รับการศึกษาที่ดีผู้หนึ่ง อีกทั้งกลอนแบบสุนทรภู่เป็นกลอนที่มีเอกลักษณ์และส่งอิทธิพลมายังกวียุคหลังด้วย และความสามารถของสุนทรภู่ยังทำให้ท่านรอดพ้นจากคุกด้วย เมื่อครั้งที่ท่านติดคุกในคดีที่ท่านเมาเหล้าแล้วก่อการทะเลาะวิวาท มีเรื่องเล่าว่าตอนที่ท่านติดคุกนั้นเป็นขณะเดียวกันกับตอนที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สองทรงพระราชนิพนธ์เรื่อง สังทอง อยู่ซึ่งทรงพระราชนิพนธ์ไปถึงท่อนว่า แสนเอ่ยแสนแขนง น้อยหรือแกล้งตัดพ้อเล่นต่อหน้า ตีเล็กตีน้อยคอยนินทา ข้อนว่าพิไรเคแคะ พี่ก็ไม่หลีกเลี่ยงเถียงสักสิ่ง มันก็จริงกระนั้นนั่นแหละ เจ้าเย้ยยอว่าเงาะไม่งามแงะ พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์เป็น กลอนแอะ หมายถึงเสียงสัมผัสสะแอะซึ่งเป็นเสียงที่แต่งกลอนยากพระองค์จึงตรัสให้อำมาตย์ไปบอกให้สุนทรภู่แต่งต่อ หากแต่งได้จะพระราชทานอภัยโทษให้ สุนทรภู่จึงแต่งต่อว่า แฮะแฮะว่าเล่นหรือว่าจริง ซึ่งกลอนบาทนี้ทำให้สุนทรภู่ได้รับอิสรภาพ ด้วยเหตุจึงกล่าวได้ว่าสุนทรภู่เป็นคนที่ไม่ธรรมดาซึ่งความไม่ธรรมดาของท่านก็คือความสามารถอันโดดเด่นรวมทั้งผลงานอันทรงคุณค่าที่สร้างชื่อเสียงให้กับชาติ อีกทั้งผลงานของท่านยังสมควรแก่การยกย่องไว้เป็นสมบัติของชาติให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาต่อไป